สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่องความดันอากาศนะคะ ความดันอากาศนะคะ อากาศประกอบไปด้วยโมเลกุลของแก๊สชนิดต่างๆ ที่เคลื่อนที่ตลอดเวลา เมื่อโมเลกุลของอากาศชนกับพื้นผิวของวัตถุ จะทำให้เกิดแรงอะไรคะ จะทำให้เกิดแรงกระทำบนพื้นผิวนั้น เรียกแรงที่เกิดขึ้นว่าอะไรคะ เราเรียกว่าแรงดันอากาศนะคะ แรงดันอากาศต่อหน่วยพื้นที่ เราก็จะเรียกว่าความดันอากาศ ดังนั้น ถ้าจำนวนโมเลกุลของอากาศมาก โอกาสที่จะชนกับพื้นผิวก็มีมาก จะทำให้เกิดแรงบนพื้นผิวนั้นมากด้วยนะคะ ดังนั้นจึงส่งผลให้ความดันอากาศสูงด้วยค่ะ ในแผนที่ภูมิอากาศนะคะ ซึ่งจะมีตัวอักษร L และตัวอักษร H ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ ตัวอักษร L ก็จะแสดงศูนย์กลางความกดอากาศต่ำ ส่วนตัวอักษร H นะคะ ก็จะแสดงศูนย์กลางความกดอากาศสูง ความกดอากาศก็จะเปรียบเทียบกับพื้นที่ข้างเคียง ดังนั้น จึงไม่มีค่ากำหนดความกดอากาศสูงและก็ความกดอากาศต่ำที่แน่นอน แต่จะเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างจุดสองจุดนั่นเอง ดังนั้นเรามาดูนะคะ ร่องความกดอากาศต่ำก็คือ แนวของบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ ซึ่งเกิดจากการที่ลมจากซีกโลกเหนือ และซีกโลกใต้มาพบกัน ทำให้มีการลอยตัวขึ้นของอากาศนะคะ และความกดอากาศต่ำกว่าบริเวณใกล้เคียง ในบริเวณร่องความกดอากาศต่ำ มักจะมีฝนตกและก็ลมแรง มาดูความกดอากาศสูงกันนะคะ ก็คือบริเวณที่มีความกดอากาศสูงกว่าบริเวณข้างเคียง บริเวณที่มีความกดอากาศสูงนะคะ จะมีท้องฟ้าแจ่มใส อากาศหนาวเย็น กระแสลมจะพัดเวียนออกจากศูนย์กลาง ในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะคะ อิทธิพลจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาวนะคะ นักเรียนทราบกันไหมคะว่า ความดันหนึ่งบรรยากาศจะเท่ากับเท่าไหร่ ความดันหนึ่งบรรยากาศนะคะ จะเท่ากับ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรของปรอท หรือเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรของปรอทนะคะ อากาศจะขยายตัวเมื่อได้รับความร้อน และหดตัวเมื่อคลายความร้อน เนื่องมาจากนะคะ อากาศมีแรงดันทุกทิศทาง เมื่ออากาศถูกบีบอัดให้มีปริมาตรน้อยลง จะทำให้มีความดันมากขึ้นนั่นเอง ความดันอากาศนะคะ ที่ระดับสูงขึ้นไปอย่างเช่น บนยอดเขาสูงสูง พบว่าจะมีความดันอากาศ น้อยกว่าที่ระดับน้ำทะเล เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากลมและอุณหภูมิก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ความดันอากาศมีค่าเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เครื่องมือสำหรับวัดความดันอากาศนะคะ ภาพแรกเราเรียกว่าอะไรคะ บารอมิเตอร์แบบปรอทนะคะ ซึ่งเป็นแบบที่ใช้กันโดยทั่วไป เพราะเป็นแบบที่วัดความดันอากาศได้แม่นยำที่สุด ซึ่งประกอบด้วยหลอดแก้วยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ภายในก็จะบรรจุปรอทไว้เต็ม ปลายด้านบนนะคะจะปิดคว่ำในอ่างปรอท ถ้าความดันอากาศสูงระดับปรอทในหลอดแก้วก็จะสูงขึ้นด้วย ถ้าความดันอากาศภายนอกลดลงนะคะ ระดับปรอทในหลอดแก้วก็จะลดลงด้วยนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ แอนนิลอยบารอมิเตอร์นะคะ เป็นบารอมิเตอร์ที่ทำจากตลับโลหะที่ปิดสนิท โดยดูดอากาศจากภายในออกบางส่วน เมื่อความดันอากาศภายนอกเพิ่มขึ้นนะคะ ความดันอากาศก็จะดันให้ตลับโลหะยุบตัวกว่าปกติ แต่ถ้าความดันอากาศภายนอกลดลง ตลับโลหะก็จะพองตัวมากกว่าปกตินะคะ ดังนั้นกลไกการยุบและการพองของตลับโลหะนะคะ จะส่งผลให้กลไกในเครื่องแอนนิลอยบารอมิเตอร์ทำงานนั่นเองนะคะ จากภาพนักเรียนรู้จักไหมคะ เครื่องมืออะไรคะ อ่า เราเรียกว่าบารอกราฟนะคะ ซึ่งมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถบันทึกความดันได้อย่างต่อเนื่องนะ มาดูปัจจัยนะคะที่มีผลต่อความดันอากาศ ปัจจัยแรกก็คือจำนวนโมเลกุลอากาศมาก ความดันอากาศก็จะมาก นั่นก็คือความหนาแน่นมาก ความดันอากาศก็จะมากนะคะ ปัจจัยถัดมา อากาศที่มีอุณหภูมิสูง จะมีความดันอากาศน้อยกว่าบริเวณที่อากาศมีอุณหภูมิต่ำนะคะ ปัจจัยถัดไป ความดันอากาศลดลง ตามระดับความสูงจากพื้นผิวโลกนะคะ เมื่อความสูงเพิ่มขึ้นทุก สิบเอ็ด เมตร ความดันอากาศก็จะลดลง หนึ่ง มิลลิเมตรของปรอทนะคะ มาดูการใช้ประโยชน์จากความดันอากาศกันนะคะ เราสามารถนำประโยชน์จากความดันอากาศมาสร้างเครื่องมือ หรือประดิษฐ์อุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆ รวมทั้งนำความรู้เรื่องความดันอากาศมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างเช่น การเติมลมจักรยาน ลมหรืออากาศนะคะที่เติมเข้าไป ก็จะถูกบีบอัดอยู่ภายใน ใช่ไหมคะ แล้วก็ดันให้ยางนะคะพองตัวคงรูปอยู่ได้ ดังนั้นก็สามารถรองรับน้ำหนักของรถได้แล้ว หรือว่า เติมลมลูกโป่งก็ได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการคมนาคม อย่างเช่น บอลลูน หรือว่าเครื่องร่อนนะคะ เครื่องบิน นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เวลาเรานั่งเครื่องบิน ทำไมเราถึงหูอื้อ ความดันอากาศนะคะ หรือความกดอากาศจะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ ในที่ระดับความสูงขึ้นไป เมื่ออยู่ในที่สูงมากๆ จะรู้สึกว่าหูอื้อ จากการศึกษานะคะ ก็พบว่าหูส่วนกลาง มีท่อติดต่อกับคอหอย ซึ่งจะเรียกว่าท่อยูสเตเชียน ซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการกักขังอากาศเอาไว้ ท่อนี้นะคะ จะทำหน้าที่ปรับความดันอากาศทั้งสองด้านนะคะ ของเยื่อแก้วหูให้เท่ากันตลอดเวลา เมื่อเราขึ้นไปสู่ที่สูง ซึ่งมีความดันอากาศต่ำ หรือว่าความดันอากาศน้อยเนี่ย จะทำให้ความดันในหูส่วนกลางมากกว่าความดันอากาศภายนอกนั่นเอง จึงเป็นเหตุให้นะคะ เยื่อแก้วหูขยายออก ทำให้ปวดหู ความดันที่ต่างกันนี้นะคะ จะเท่ากันได้ เราต้องทำอย่างไร ทำให้อากาศส่วนหนึ่งนะคะ ออกไปจากท่อยูสเตเชียนนั่นเองค่ะ มาดูการคำนวณเกี่ยวกับความดันอากาศนะคะ ตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่หนึ่ง ยอดเขา บี สูงจากระดับน้ำทะเล สองพันสามร้อยสิบ เมตร บนยอดเขานี้จะมีความดันอากาศกี่มิลลิเมตรของปรอท โจทย์ให้หาอะไรคะ โจทย์ให้หาความดันอากาศถูกไหม และจากโจทย์โจทย์บอกอะไรมาให้ โจทย์บอกความสูงของยอดเขาใช่ไหมคะ เท่ากับ สองพันสามร้อยสิบ เมตร ดังนั้น แนวคิด แล้วก็ใช้สูตร ความสูงของยอดเขาเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ ลบด้วยความดันอากาศบนยอดเขาทั้งหมดคูณด้วย สิบเอ็ด นั่นเอง นักเรียนสงสัยไหมคะ สิบเอ็ด นี้มาจากไหน ความดันอากาศลดลงตามระดับความสูงจากผิวพื้นโลก เมื่อความสูงเพิ่มขึ้นทุก สิบเอ็ด เมตร ความดันอากาศก็จะลดลง หนึ่ง มิลลิเมตรของปรอทนะคะ ดังนั้น เราก็แทนค่าในสูตร ความสูงของยอดเขาโจทย์ก็บอกมาให้แล้วเท่ากับ สองพันสามร้อยสิบ ดังนั้น สองพันสามร้อยสิบ ก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ ลบด้วยความดันอากาศบนยอดเขาใช่ไหมคะ แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย สิบเอ็ด ซึ่งก็มาจากสูตรนะคะ ต่อไป ความดันอากาศบนยอดเขาก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ ลบด้วย สองพันสามร้อยสิบ ทำไมถึงเป็นลบ สองพันสามร้อยสิบ ก็เนื่องจาก ตอนแรกเป็นบวกใช่ไหมคะ สองพันสามร้อยสิบ เป็นบวก ย้ายข้างไปก็นำไปลบ จากนั้นก็หารด้วย สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยตอนแรกคูณอยู่ ย้ายข้างไปก็นำไปหารนะคะ ต่อไปความดันอากาศบนยอดเขาก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ ลบด้วย สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ นี่มาจากไหนสงสัยไหมคะ ก็มาจาก สองพันสามร้อยสิบ หารด้วย สิบเอ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสิบ นั่นเอง ต่อไปความดันอากาศบนยอดเขา ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ก็มาจาก เจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ ลบด้วย สองร้อยสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรของปรอท ดังนั้นเราก็สรุป บนยอดเขา B นะคะ จะมีความดันอากาศ เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรของปรอทนะคะ อภิปรายผลนะคะ การทำกิจกรรม หนึ่งจุดสาม เรื่องอุณหภูมิกับความดันอากาศ ก็ควรได้ข้อสรุปว่าจำนวนโมเลกุลของอากาศนะคะ ที่อยู่ภายในลูกโป่งก่อนและหลังวางบนน้ำร้อนจะมีจำนวนเท่ากัน ทั้งนี้นะคะ ก็เนื่องจาก หลังจากที่เป่าลูกเป่าลมนะคะ ใส่ในลูกโป่งแล้วก็มัดปาก ลูกโป่งแน่นจนโมเลกุลของอากาศ ไม่สามารถออกมาจากลูกโป่งได้ หลังจากวางลูกโป่งบนน้ำร้อนนะคะ ขนาดของลูกโป่งก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะอะไรคะ ตอบได้ไหม เป็นเพราะปริมาตรของอากาศในลูกโป่ง ขยายมากขึ้นนั่นเอง จากผลการทำกิจกรรมก็แสดงว่า อากาศนะคะ ภายในลูกโป่งเมื่อได้รับพลังงานความร้อน จากการถ่ายโอนพลังงานความร้อน จากน้ำร้อนในภาชนะ ซึ่งทำให้โมเลกุลของอากาศนะคะ มีพลังงานมากขึ้น จึงเคลื่อนที่เร็วขึ้นอยู่ภายในลูกโป่ง อากาศก็จะชนผนังลูกโป่งทุกทิศทาง อากาศภายในลูกโป่งก็จะมีแรงดัน และเนื่องมาจากอากาศนะคะภายในลูกโป่งอยู่ในระบบปิด ไม่สามารถเคลื่อนที่ ออกไปนอกลูกโป่งได้ ทำให้โมเลกุลของอากาศนะคะเคลื่อนที่เร็วขึ้นมีแรงดันชนผนังลูกโป่งบ่อยครั้งขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อคิดแรงดันต่อพื้นที่ อากาศภายในลูกโป่งก็จะมีความดันอากาศสูงกว่าอากาศภายนอกลูกโป่งนั่นเอง และผนังลูกโป่งนะคะจะมีความยืดหยุ่น สามารถทำให้อากาศภายในลูกโป่งขยายตัวมีปริมาตรมากขึ้น ดังนั้นก็สรุปได้ว่าอุณหภูมิของอากาศนะคะมีผลต่อการเคลื่อนที่ ของโมเลกุลของอากาศและความดันอากาศนะคะ สำหรับบทเรียนเรื่องความดันอากาศนะคะก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่บทเรียนถัดไป